สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้านประจำวันเสาร์ที่หก สิงหาคมนะครับ ช่องของเราก็เป็นช่องที่นำเสนอนะครับ เนื้อหาหรือคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการสร้างบ้าน การตกแต่งบ้าน การรีโนเวทบ้าน การต่อเติมบ้านนะครับ เนื้อหาก็จะเป็นแบบ real content นะครับ ก็หมายความว่าที่หน้างานนะครับเป็นยังไงเราก็ถ่ายมาอย่างนั้นเลยนะครับ ไม่มีกราฟิก ไม่มีดนตรีประกอบนะครับ แต่ว่ามีคำบรรยายนะครับ ซึ่งคำบรรยายเนี่ยก็จะเป็นคำบรรยายลักษณะว่า แต่ละจุดนะของหน้างาน แต่ละจุดของการก่อสร้างเนี่ย หลักการเป็นยังไง วิธีการเป็นยังไง แบบไหนถูกแบบไหนไม่ถูกนะก็จะชี้บอกนะครับว่าอย่างเช่นตรงนี้ ไว้เพื่ออะไรทำแบบไหนจุดประสงค์เพื่ออะไรนะครับแล้วอย่างตรงนี้ ทำไปเพื่ออะไร แบบไหนดีแบบไหนไม่ดีอย่างนี้นะครับ ก็จะชี้บอกแล้วก็อธิบายหรือชวนคุยนะครับ ทีนี้ท่านใดที่ฟังแล้วอยากจะติดตามนะครับ เนื้อหานะที่เป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับการสร้างบ้านการตกแต่งบ้านการรีโนเวทบ้านต่อเติมบ้านอย่างในคอนเทนต์ในช่องของเรานะครับ ท่านก็มองมาตรงนี้นะนี่ทางใต้เนี่ยมันจะมีใต้จอนะมันจะมีเอ่อเขาเรียกว่าคำว่ากดติดตามหรือว่าติดตาม ภาษาอังกฤษก็จะเป็น subscribe นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นสีแดงๆนะถ้าท่านเอานิ้วมาแตะตรงนี้นะครับอ่ามันก็จะกลายเป็นสีดำแบบนั้นก็คือใช้ได้แล้วนะท่านก็จะสามารถ ติดตามเนื้อหาของเราได้นะครับ ทีนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้ สี่ห้าเดือน ที่ผ่านมานี้นะครับ ก็จะเป็นการสร้างบ้านนะครับ ก็คือบ้านหลังเนี้ย จะอยู่ที่นี่เป็นหลักนะครับ มีที่อื่นบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับบ้านหลังนี้เป็นบ้านกึ่งสำนักงานนะครับ เป็นแบบว่า เป็นดาดฟ้านะหลังคาเป็นดาดฟ้าเป็นสาม step นะครับ อย่างนี้นะ step ที่หนึ่ง step ที่สอง step ที่สามนะครับ ซึ่งในคลิปหรือในเนื้อหาของเราเนี่ยมันก็มีตั้งแต่ตอนที่มันแบบยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ตอนแรกวันแรกที่ผมเข้ามานะ ก็ตั้งแต่การวางผังนะครับ เจาะเข็มเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เจาะเสาเข็มนะแล้วก็ทำโครงสร้างใต้ดินนะครับ จนถึงบนดินนะจนถึง ตอนนี้ถึงดาดฟ้าละนะใกล้จะเสร็จละนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ ถ้าท่านสนใจคอนเทนต์แบบนี้อยากย้อนกลับไปดูนะ ก็ไม่ยากนะครับ ก็คือเอานิ้วนะนิ้วนิ้วของท่านเองนะอย่าไปเอานิ้วคนอื่นนะครับ <laughs> ก็ แตะตรงนี้นะจะมีชื่อช่องนะสร้างสรรค์บ้านนะครับ หรือว่ามันจะมีรูปคนนะรูปคนก็แตะตรงนั้นนะครับ แตะปุ๊บ พอแตะตรงนี้นะครับ ข้างบนเมนูมันจะเปลี่ยนไปนะเป็นหน้าแรกวิดีโอ playlist เกี่ยวกับช่องไอ้ตรงเกี่ยวกับช่องเนี่ยถ้าท่านเอานิ้วแตะเข้าไปนะมันก็จะเป็น ข้อมูลในการติดต่อกับเรานะมันจะมีหลายอย่างแหละมีอีเมลมี ไลน์ มี Facebook มีโทรศัพท์นะแตะได้แต่ถ้าแตะตรงวิดีโอเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นข้อมูลเอ่อเขาเรียกอะไรไม่ใช่ข้อมูลนะก็คือรายการวิดีโอย้อนหลังมันจะขึ้นมาทั้งหมดเลยท่านก็ไล่นะเอานิ้วนะเอานิ้วครับเอ่อเคลียร์เคลียร์ดูนะครับขึ้นขึ้นลงลงหรือว่าปัดปัดขึ้นขึ้นลงลงนะก็จะสามารถดูได้เพราะว่ามันมีชื่อตอนด้วยนะครับอยากดูตอนไหนในรูปก็จะมีบอกนะครับอ่ะอ่าอันนี้ก็เป็นขอแนะนำช่องนะครับสั้นๆประมาณนี้ก่อนนะครับอ่ะวันนี้เนี่ยจะชวนมาคุยเรื่องอะไรนะครับวันนี้ก็ก็คือคุยง่ายขึ้นนะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นงานโครงสร้างนะมันอยู่ข้างในเนี่ยมันมองไม่ค่อยเห็นมองไม่ค่อยรู้เรื่องนะคนทั่วไปอาจจะไม่รู้รู้เรื่องนะครับว่าตรงนั้นตรงนี้มันทำเพื่ออะไรยังไงใช่ไหมครับอ่าคราวนี้เนี่ยมันจบละงานโครงสร้างจบแล้วจะเป็นงานสถาปัตย์นะครับสถาปัตยกรรมก็คือแบบรูปลักษณ์ภายนอกนะส่วนโครงสร้างก็เป็นแบบภายในนะเป็นโครงเหล็กบ้างเป็นคานเป็นอะไรเงี้ยนะครับอ่าคราวนี้ประเด็นในวันนี้นะครับที่อยากจะชวนคุยนะครับก็คือว่าการทำดาดฟ้านะการหล่อดาดฟ้าที่เป็นหลังคาอย่างเงี้ยมันมีประเด็นอะไรบ้างที่ทำให้ที่จะต้องผู้สร้างหรือเจ้าของบ้านนะจะต้องพิจารณานะครับแล้วก็จะต้องควบคุมดูแลนะครับหนึ่งอ่าเริ่มเลยนะครับหนึ่งก็เป็นเรื่องของคอนกรีตนะคอนกรีตเนี่ยนะครับคอนกรีต คอนกรีตนะมันมีคอนกรีตหลายชนิดนะก็ถ้าเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็ใช้คอนกรีตผสมเสร็จนะครับผสมมาจากโรงปูนนะอ่าโดยทั่วไปมันก็จะเป็นคอนกรีตแบบทั่วๆไปนะมันก็จะมีความแข็งแรงอยู่ตั้งแต่ สองร้อยสิบ สองร้อยสี่สิบ สองร้อยแปดสิบ กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรนะครับหมายความว่าน้ำหนักไปลงที่นี่นะครับ กี่กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรที่จะรับได้อย่างของเราเนี่ย ใช้สองร้อยแปดสิบนะ เค เอส ซี นะกิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรนะครับ ทีนี้ ถ้ามันเป็นดาดฟ้าเนี่ยมันก็มีน้ำฝนถูกไหมครับมันมีน้ำฝนทำไงบ้าง ถ้าจะไม่ให้ดาดฟ้ามันเกิดการรั่วซึมนะหรือมันคงทนแข็งแรงนะอันดับแรกก็คือว่า เราก็จะต้องใช้คอนกรีตที่เหมาะสมนะครับ คอนกรีตมันมีหลายแบบนะคอนกรีตที่ใช้ทั่วไปนะก็เป็นคอนกรีตทั่วไปแหละนะครับทีนี้คอนกรีตสำหรับห้องน้ำสมมติพื้นห้องน้ำเนี่ยห้องน้ำไม่ใช่เฉพาะพื้นห้องน้ำนะก็คือทั้งบริเวณรอบข้างนี้ด้วยนะฮะก็จะต้องเป็นคอนกรีตแบบชนิดพิเศษคือผสมน้ำยากันซึมนะอันนั้นแล้วก็ ใช้ไปแล้วนะครับแต่ว่าดาดฟ้าเนี่ยนะครับมันก็ใช้คอนกรีตชนิดผสมน้ำยากันซึมก็ได้นะครับก็ดีแต่ว่ามันมีเทคโนโลยีใหม่นะครับของอันนี้เราใช้ของ ซี แพ็ค เนาะ มันเป็นคอนกรีตนะอันนี้เนี่ย คอนกรีตชนิดพิเศษนะครับ สำหรับใช้กับสำหรับใช้หล่อเป็นพื้นดาดฟ้านะครับมันมีลักษณะยังไงนะเท่าที่ดูเท่าที่อ่านและดูที่เขาอธิบายมาเนี่ยคือ คอนกรีตทั่วไปเนี่ยตัวเนื้อคอนกรีตเนี่ยนะครับเนื้อคอนกรีต เนื้อคอนกรีตเนี่ยที่เรามองไม่เห็นหรอกนะด้วยตาเปล่า มันจะมีรูพรุนมีฟองอากาศเยอะ นะครับ ดังนั้นเนี่ยน้ำมันก็จะถ้าน้ำสะสมก็จะซึมซึมเข้าไปได้นะครับ พอคอนกรีตที่น้ำมันซึมเยอะอิ่มตัวปุ๊บ พอมีน้ำมาเติมฝั่งนี้นะครับ ฝั่งข้างล่างเนี่ยมันก็จะไหลไปได้ง่ายเพราะว่ามันคือน้ำเกือบหมดแล้วนะมันแทรกซึมหมดแล้วนะครับ แรกๆอาจจะไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้ถ้าคอนกรีตแบบผสมน้ำยาน้ำยากันซึมนะครับ อย่างพวก พวกเนี้ยในห้องน้ำเนี่ยใต้พื้นห้องน้ำเนี่ยเอ่อก็คือมันจะเป็นน้ำยาเคมีที่ทำให้เอ่อขนาดของฟองอากาศหรือฟองอากาศเนี่ยมันไม่ค่อยมีหรือน้อยน้อยมากนะครับ อ่าอันนั้นนะเป็นน้ำยากันซึมนะครับ แต่ทีนี้ที่เราใช้เนี่ยนะครับเป็นคอนกรีตชนิดพิเศษสำหรับดาดฟ้า มันก็จะแตกต่างมานิดนึงหนึ่งเท่าที่สังเกตดูเขาเรียกกายภาพภายนอกเนาะมันจะมีสีเขียวนะเขียวเขียวเข้มนะแล้วก็จะมีหินน้อยเออไม่หินน้อย <laughs> หินก้อนเล็กนะและมันจะมีไฟเบอร์นะไฟเบอร์เขาจะผสมมาเช่นต่อหนึ่งคิวบิกเมตรกี่กรัมนะเป็นไฟเบอร์เล็กๆนะครับเล็กก็แต่ว่าพอมองเห็นนะผมก็เอามือจับจับแล้วก็มาดูก็จะเช็คได้ว่าเขาผสมไฟเบอร์มาหรือเปล่าอย่างนี้นะครับอ่า มันเป็นอย่างนั้น แล้วก็ตัวน้ำยาเนี่ยน้ำยาที่เขาผสมเพิ่มมานะครับน้ำยาเคมีนะก็จะทำให้เอ่อมันมันแห้งเร็วนะแล้วก็มันมารวมตัวกันเป็นแผ่นๆนะแทนที่จะเป็นแบบฟองๆเหมือนเอ่อเหมือนเหมือนฟองน้ำนี่เนาะก็จะทำให้เอ่อเวลาฝนตกลงมาตรงนี้นะครับเอ่อมันก็จะเอ่อมีโอกาสรั่วซึมได้น้อยอ่านั่นเป็น step ที่หนึ่งนะ step ที่สองก็คือการทำระบบระบายระบายน้ำนะระบายน้ำฝนนะครับอย่างเช่นเนี่ย ก็วางแผนทำไว้แล้วนะครับก็คือคนออกแบบเขาก็ออกแบบไว้แล้วว่า ทำเป็นร่องนะอันดับแรกไม่ใช่เป็นร่องก่อนอันดับแรก slope นะอันนี้มันยังไม่ได้ปรับ slope นะครับก็คือเป็น finishing ตรงงานโครงสร้างนะแต่มีงานสถาปัตยกรรมเนี่ยจะมีการเอาปูนอีกชนิดหนึ่งนะที่เป็นสำหรับ ป้องกันน้ำซึมอีกนะมา เทข้างบนนี้นะพร้อมกันนั้นก็จะปรับ slope นะให้มันได้ เช่นหนึ่งต่อร้อยนะหมายความว่าในทุกๆหนึ่งร้อยเซนเนี่ยมันจะต่ำลงมาหนึ่งเซนนะทุกๆหนึ่งร้อยเซนเนี่ยมันจะต่ำลงมาหนึ่งเซนก็เพียงพอที่จะให้น้ำไหลแล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันเอียงถ้าแบบว่าหนึ่งต่อห้านะครับทุกๆร้อยเซนเนี่ยต่ำมาห้าเซนอย่างเงี้ยเออมันก็ดีนะน้ำมันก็ไหลดีนะแต่ว่ามันทำให้รู้สึกว่าพื้นมันเอียง <laughs> เขาก็ไม่ทำแบบนั้นกันนะครับอ่าอันนั้นอันที่ที่สองนะที่สองอันที่สามคืออะไรก็ต้องดีไซน์รางนะรางให้มันลงด้วยนะอ่าอันนี้ก็คือเขาดีไซน์ให้มันเป็นแบบนี้นะครับผมจะให้ดูภาพกว้างๆ อ่าดีไซน์ให้มันลงไปอย่างนี้นะดีไซน์ให้มันลงไปแบบนู้นแล้วก็อันที่อันที่สี่นะอันที่สี่ก็คืออันนี้คือแนวที่รองรองรับน้ำฝนนะครับมันจะไปอยู่ตรงนี้อันที่สี่คือดีไซน์เอ่อเขาเรียกว่าเอ่อท่อนะที่จะเอาน้ำฝนลงไปนะน้ำฝนลงไปเช่นตรงนี้เนี่ยก็ต้องดีไซน์ให้มันลงตรงนี้นะครับตรงนี้ก็มีสี่จุดนะครับ มี สี่ จุดนะจุดละ หนึ่งร้อยเซนหรือว่า สี่ นิ้วนะครับ มันก็ลงไปนี้ลงไปลงไปยังไงเนี่ยก็ลงไปดูคลิปถัดไปนะครับ มันก็ต้องมุดมุดใต้อาคารนี้ไปแล้วก็จะมองไม่เห็นนะครับ พอทำเสร็จแล้วจะมองไม่เห็นละ อันนี้อันที่อันที่เท่าไหร่ละหนึ่งสองสามนะเอ่อไม่รู้นับถูกหรือเปล่าอันที่สี่นะครับ อันที่สี่ก็คือว่า เอ่อพอมันน้ำฝนมาลงในรางนี้นะครับ มันจะเกิดการสะสมตัวนะ สะสมตัวอยู่แถวนี้ใช่ไหมอันที่สี่เราก็จะออกแบบให้มัน เป็น curve นะเป็น curve ขึ้นมาไม่ใช่เป็น curve เป็นขอบขึ้นมาให้สูงนะขอบเนี่ยมันจะต้องเป็นเนื้อเดียวกัน อ่านะครับมันต้องเป็นเนื้อเดียวกันทีนี้สมมุติอันนี้นะกับอันนี้เป็นเนื้อเดียวกันไม่มีขอบตรงนี้นะเอ่อสมมุติขอบเนี้ยเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะก่ออิฐ นะหรือว่าเอ่อเป็นหล่อทีหลังนะครับมันจะกลายเป็นสองเนื้อเนื้อที่หนึ่งกับเนื้อที่สอง เวลาที่มันเป็นสองเนื้อเนี่ยเรามี ปูนมาน้ำมาสะสมเนี่ยมันจะซึมลงไปได้นะครับซึมลงไปได้เพราะว่ามันเป็นคนละเนื้อกันนะครับดังนั้นก็ต้องออกแบบให้แบบว่าตอนหล่อนะปึ๊บแล้วก็ทำแบบรอยแบบนี้ยังไม่ได้แกะแบบนะครับเอ่อถ้าแกะแล้วมันก็จะยกขึ้นมาอีกนะน้ำฝนก็จะสะสมอยู่บริเวณนี้นะครับแล้วก็ไหลลงไประหว่างที่มันสะสมเนี่ยมันก็จะไม่เขาเรียกถ้าเกินนี้โอเคมันก็อาจจะแบบว่าซึมเข้าไปได้เนาะแต่ถ้ามันไม่เกินเนี่ยมันยังไม่ซึมนะครับยกตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับที่ไม่ดีก็คือสมมุติว่า ตรงนี้จะทำแบบที่ผมเล่าให้ฟังหมดเลยนะสมมุติว่าฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้เนี่ยเห็นไหมครับ อ่าแต่ฝั่งนี้น้ำฝนมันจะไม่สะสมนะสมมุติน้ำฝนมาสะสมฝั่งนี้แล้วทำแบบนี้ เอ่อเสร็จแล้วมาหล่อ มาหล่อนะหล่อเป็นคอนกรีตใหม่หรือว่ามาทำเป็นเอ่อ อิฐอิฐประเภทใดก็แล้วแต่มันจะกลายเป็นสองเนื้อนะครับนั้นถ้ามีน้ำมาขังบริเวณนี้มันจะซึมระหว่างเนื้อมานะออกไปได้นะครับอันนี้ก็ทำให้ ดาดฟ้าเนี่ย สมมุติว่ามันซึมนานๆแล้วมาเกิดน้ำมันอิ่มตัวนะความชื้นมันอิ่มตัวอยู่ข้างในพอมีน้ำมาเติมจากข้างบนปุ๊บข้างล่างเนี่ยมันจะเหมือนเป็นเป็นลำธารใต้ใต้ดินนะนะมันก็จะไหลลงไปได้เลยนะครับถึงแม้ปริมาณน้ำไม่มากนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องดูและต้องคิดต้องวางแผนในตอนที่เราทำพื้นดาดฟ้าลักษณะนี้นะครับไอ้ที่ตรงนี้ยังไม่เสร็จนะตรงนี้คือเดี๋ยวเราจะหล่อนะหล่อปูนอีกชนิดหนึ่งนะครับเอ่อเพื่อทำเป็นขอบนะสูงขึ้นไปประมาณสิบห้าเซนนะครับ อ่าทีนี้บ้านบางบ้านก็อาจจะทำเป็นรั้วก็ได้นะรั้วราวรั้วหรือราวกันตกนะครับ อ่าครับทีนี้ก็ ในคลิปนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะยาวนะเดี๋ยวผมก็จะจบเท่านี้ก่อนนะในเรื่องของตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามีร่องมีรางน้ำฝนนะครับตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นการวางแผนนะเอาเอาน้ำฝนลงไปจาก ดาดฟ้าให้ได้ยังไงนะครับทีนี้ถ้าลงไม่ดีเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเนาะ ต้องไปดูในคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่าเราเอาลงไปยังไงนะดูคำอธิบายนะถ้าไม่เข้าใจหรือว่าอยากจะถามก็ถามมาใต้คลิปได้ครับนะครับแล้วก็ถ้าอยากจะติดต่อนะก็มันมีเบอร์โทรอยู่ข้างใต้คลิปตรงรายละเอียดนี่นะครับก็ถามได้หรือก็ไปดูในคลิป ของตอนที่เราหล่อนะเราทำแบบแล้วก็หล่ออันนี้ด้วยก็ได้นะครับเดี๋ยว step ถัดไปเนี่ยเราจะหล่อ ทำดาดฟ้านะ step สูงขึ้นมาอีกนะประมาณสี่สิบเซนก็ต่อจากนี้นะครับต่อจากนี้อันนี้เราหล่อไม่เต็มนะหล่อไว้เพื่อให้มันไปต่อกันนะครับอีกระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวท่านก็ตามดูก็ได้ครับถ้าอยากตามดูนะท่านก็กดติดตามนี่ตรงนี้ ปุ๊บมองลงมานะแล้วก็มีคำว่า ติดตามนะท่านก็เอานิ้วแตะนะเบาๆให้มันเปลี่ยนเป็นสีดำเท่านี้ก็ ใช้ได้แล้วนะครับอ่ะคลิปนี้ค่อนค่อนค่อนข้างยาวแล้วเดี๋ยวผมขอจบเท่านี้ก่อนนะครับพบกันในคลิปถัดไปขอบคุณครับ